ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
มีคำเรียกร้องจาก FC ว่าอยากเห็นผลงานของหนุ่มน้อยเน็บหวียูริโตเกียวมิวสิค แต่ตอนนี้บ่รู้จะตามมาให้เบิ่งจากไส ก็ได้แต่นำภาพเก่าๆ ที่มาเยือนเวทีโตเกียวมิวสิค เห็นแล้วเขาเอิ้นว่าบุญผลาอีหลี คนคาสิดังนี่บ่ยาก ดังในติ๊กต็อก คนดังในติ๊กต็อกมีเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ถูกตาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพียงคนนี้คนเดียว คือหนุ่มยูริ แห่งอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด บุญวาสนาอีหลี ชาติปางก่อนคงเคยเป็นบริวารกันและกัน ชาตินี้ก็เลยได้มาอาศัยร่วมกันอยู่ในโตเกียวมิวสิค ออนซอนบุญผลา ออนซอนพ่อแม่ ได้ลูกมีความสามารถ มีบุญได้มาอยู่โตเกียวมิวสิค ร่ำรวยร่ำรวยเด้อคุณพ่อคุณแม่ เชียร์เชียร์เชียร์คนอีสานนำกัน คนอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ละเขียวเอ้ย ไปใส่นอนอลา ให้คืนมาสาพี ว่า โอ้เขียวจ้าเขียวจ้า ขึ้นมาหาบักอายพี่ชายอ่อน วอนวอนหา นานนวลโอ้ย คนงามเอ้ยคนงามเอ้ยคนงามเอ้ย จากไปเมื่อเดือนกันยาเจ้าจากบ้านนา มาบ่นาน ลาลำบ่เห็นกันน้อลงหลอกให้อายงงละน้อลาคนงาม บอกอายคอยตั้งแต่เดือนห้าที่พี่ไปจากสถานีอุดรฝากไว้ ก็ไอ้เคยบ่เห็นโอใหญ่ไอ้โตไอ้คืนมาสาเที่ยวเอ้ย โอ้ยมา ได้ไอ้รอดหัวหน้าเป็นยาเกี่ยวกับไปมาไกลเกิดมาอีนางไทย มาอีนางไทยใจกับบ้านนามือบ่แห้งไปกับแฟนนั้นฟ้าคือการไปบ้านไปการกัน ขอบคุณแบบ
มาพร้อมแล้วขอเชิญพบกับศิลปินท่านแรกกับน้องสแตมป์ครับ
สัว
อ้ายเจ็บแปตายเจ้าฮู้บ่
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไหมนะขึ้นไหมขึ้นไหมโอ้ยจะเป็นมวน
อ้าย
เดี๋ยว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  เอาวิดีโอก่อนเนาะ มามามา มา
อ้ายเจ็บแปตายเจ้าฮู้บ่ ในวันเจ้าควงคนหล่อ มาเดินเกลี้ยกลอต่อหน้าต่อตา เหยียบใจอ้ายครั้ง เมื่อเห็นฮักใหม่บางตา ฉีกอ้ายทิ่มคือจั่งเศษผ้า ก็หมดราคาก็โยนทิ้งไป แล้วสิมาเอาเช็ดน้ำตา สิ่งของที่มันไร้ค่า กลับมีราคาวันเจ้าหัวใจ สิแม่นอยู่บ่ มันคือสิบ่เป็นไป
ขอเนื้อมาอ่าน
ปากขี้ริ้ว
เพลงนี้นะ
กับแก้มใสๆ
สิร้อง
จะมองมุมไหนก็บ่สมกัน วาสนาพายหรืออ้ายกระจอก เช็ดน้ำตาเจ้าบ่ได้ดอก คงเกินหน้าที่ของมัน อ้ายเจ็บพอแล้ว ขอจงเลิกแล้วต่อกัน ให้หวนคืนคงบ่มีวัน ทางไกลทางมันซะเด้ออ้ายว่า เก็บเอาน้ำตาคืนกลับไป เฮียนฮู้จากการฮ้องไห้ สิได้เข้าใจถ่องแท้กานดา ลดคว มผิดหวัง คงสอนให้น้องฮู้ว่า สิ่งสิ่งนั้นเป็นของมีค่า เอ้ย มีค่า ต่อเมื่อเวลาที่เสียมันไป
ใส่ไมค์ร้องนำแหน่จักท่อนแหน่ จำได้อยู่บ่เนื้อ จำได้คีย์
ไม่ว่าจะดูมุมไหน แก้มเขาดีใจก็รู้ได้ตลอดทรวง ขาดแต่นวง แต่นวงใจควงยามเห็นจนจะตายจนเย็น สู้คิงน้องในห้อง ห้องถ้ามีคนคว้างแล้วไปงามเท่าใดจังสี มีแล้วไหมน้อที่ว่าพอต่อนู้น ทุกมุมบ้านสูงเห็น ถ้าบ่มีกางเกงยีนซ้ำใดแน่นอน บางเดมักสาวเสย อ้ายบ่ได้หากินแต่ที่มันหล่อตา บ่ดูกะสิว่าตายซา คันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ไปโยยั่วยวนอุราหามบ่ได้ดอกลาบ่ตายมาเปลี่ยน เป็นกุ้งเต้น กุ้งเต้นตาแดงตาฟ้า กะบ่ย้านดอกลาอย่ามาท่าใส่ชาย ยามโยกย้าย โยกย้ายเบียดแดนเห็นชัด ใจมันขัดในสวงกวงหานางน้อง อยากได้เด้อยากได้นอนในห้องห้อง ไว้ในห้องว่าเป็นแฟนรวมบอนจนสุดเนื้ออ่อนตอนลมไหลดื่มกินเย็น กอดแล้วกอดแล้วคนงามดังจันทรางามจนฝังในตา มักสาวเสียเด้อ
ขอบคุณนะครับ แบบจากติดแอมพูด้วยนะครับผม ที่มอบมาให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และน้องยูริครับ ขอบคุณพี่เฟรมด้วยนะครับ
บ่ดูกะสิว่าตายซา คันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ไปโยยั่วยวนอุราหามบ่ได้ดอกลาบ่ตายมาเอ็น เป็นกุ้งเต้น กุ้งเต้นตาแดงตาฟ้ากะบ่ย้านดอกลาอย่ามาท่าใส่ชาย ยามโยกย้าย โยกย้ายเบียดนางเห็นฉันใจมันขัดในสวงกวงหานางน้อง อยากได้เด้อยากได้นอนในห้องห้อง ไว้ในห้องว่าเป็นแฟนรวมบอนจนสุดเนื้ออ่อนตอนลมไหลดื่มกินเย็น กอดแล้วกอดแล้วคนงามดังจันทรางามจนฝังในตา มักสาวที่เดิม เกี่ยวเอ้ย ไปใส่นอนอลา ให้คืนมา สาเพีย โอ้เขียวจ้าเขียวจ้า คืนมาหาบักอายพี่สายอ่อน วอนวอนหา น้ำนวลโอ้ย คนงามเอ่ยคนงามเอ่ยคนงามเอ่ย จากไป เมื่อเดือนกุมภาเขียวจากบ้านนา ลาลับบ่เห็นกับน้ออนงหลอกให้อายงงบ่เล่าหน้าจนจอย บอกอายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปตาสถานีรถไฟ คิดจอยเลยบ่เห็นโหดไง อายคิดท้องให้เด้อบักสายเขียวเอ้ย โอ้ยนอนายนอนายอายเอานอนเสียงบอลมานาเป็นเวลาเกี่ยวกับเขียนมา คือน้ำตาดีนางไงคือน้ำตาดีนางไงหนีไกลจากบ้านลาสู่บ่เมืองไปเมืองเมืองก็นึกว่าสงสารบ่ได้มาเจอกันเมืองน้ำดีตัวบ่มีมันเป็นที่ประทานตัวบ่มีมันเป็นที่ประทานกันจะบ่ทันมาจับแต่พุ่นบ่มวยไปขายบ่ได้เห็นเพื่อนหากันนึกว่าสงสารบ่ได้มาเจอกันก็ทุ่งคืนมาบ้านนางในมือเธอหนีไปเที่ยวนางในมือเธอหนีไปเที่ยวสิว่าเกี่ยวนั้นสุนสุมือผู้หญิงเธอบ่ฟังออกจากบ้านแล้วใส่กระโปรงสีแดงยังผู้หญิงแต่ส่งกันจอยซอเอาไว้ใบสีหน้าผู้ตาคิดตะลึงใบสีหน้าผู้ตาคิดตะลึงมือนี้เป็นเคยเอกลักษณ์บอกไว้ที่จำใจไง บ่ได้เกี่ยวเกิดมาในชาตินี้ชาตินี้สิบ่อยู่บ่โดนสิขอลาทุกคนไปอยู่บนเมืองฟ้า กลับมาเธอเด้อเกี่ยวเธอพี่ต้องการเธอให้คืนมา ถึงเขียวนามสกุลจะปืนสีดำคือมือยังรักซึ้งตึงใจ ไปว่าน้องที่หายแต่สำหรับอายบอกเคยหายตัวเธอ รักเดียวมีเป็นเขียวเท่านั้นเด้อเอิ้นหาจนเสียงเลอน้องได้ยินเธอบอก ขึ้นมา หาอายสาลาที่เดียวเงินตาเป็นของมันแหวนพลอยบ่ได้เขียวมาเป็นแม่บักคำน้อยชีวิตคอยคงปล่อยละแม่นตาย สายของเขาเอาเสียงลำไปส่งสายของเขาเอาเสียงลำไปส่งให้ตัวน้องที่ตกขึ้นมาหาบักอายจะหมายว่านักกันเดี๋ยวเท่านั้นละเป็นหนึ่งในใจว่ามีไผมาปาดได้ซ้ำเกี่ยวคนนี้ ผู้นี้ ระบาดอาย 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันเลิก กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย สายพี่ 14 กุมภานางจำนวนยืนได้ถือดอกไม้มาให้เสียง เป็นประจำเขานางคุยกันด้วยหัวดวงดำมาเคียงข้าง นางจะไปหนึ่งวันก็บอกฝากเธอกินบ่อยามนั้นแม่ไทย หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงความรักวาสนา ดวงจิตของพี่สบาย ดวงจิตของพี่สบาย ไม่คนกระต่ายไม้นางก็ยอม สองมือใดสิล้น มือใดสิล้นย้อนกับคนฟ้า กระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนา เมื่อใดกระต่ายจะหลุดลงพื้นดิน ไม่สุดชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่สมความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ย ขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็ช่างเจ้าจงคืนมา คืนมาบ้านเฮือนซานมันเก่า คิดถึงเจ้าแต่รักเจ้าตลอด ใจคิดว่าคนส่งเด้อนาง ใจคิดว่าคนส่งเด้อนาง กันเจ้ามาเจ้าส่งคืนให้น้อง ให้ส่งคืนเด้อนางน้อง
สู้เด้อ อ้ายขอเป็นแรงใจให้ ส่งความห่วงใยจากใจคนเค ยรวมหวัง ฮู้ว่าน้องฮักเขา สองเฮาจึงแยกกันย่าง บ่สิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง แต่ยังคิดฮอดบ่เซา เพื่อนน้องบังเอิญเผชิญความมน มีความวุ่นวน กวนใจจนทำให้เหงา ต่อสายมาเด้อ บ่ต้องอายเว้ากับแฟนเก่า มือถือยังมีชื่อเจ้า แม้เราเลิกกันนานปี หากเขาเป็นต่าง อย่าลืมมาทางส่งข่าว แม้เพียงทุกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคนดี แม่นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนย่ำยี อ้ายเสียน้ำตาหลายที พอเขาเริ่มบ่ซื่อต่อใจ ห่วงเด้ออยากเจอแต่คงไม่เหมาะ คือว่าละน้อ เรื่องของเขาบ่กล้าก้าวก่าย หากมื้อใดเขาทิ้งเจ้าไปมีผู้ใหม่ อยากให้รับรู้ว่าอ้ายยังใช้เบอร์เก่าอยู่เด้อ
โอ้ยแม่นข่อยก็เปลี่ยนเบอร์แล้วเว้ยบ่ใช่ได้เบอร์เก่า
ห่วงเด้ออยากเจอแต่คงไม่เหมาะ คือว่าละน้อ เรื่องของเขาบ่กล้าก้าวก่าย หากมื้อใดเขาทิ้งเจ้าไปมีผู้ใหม่ อยากให้รับรู้ว่าอ้ายยังใช้เบอร์เก่าอยู่เด้อ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านไปแล้วกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าเบอร์เก่ายังเฝ้ารอ บัดนี้เพลงต่อไปอีกหนึ่งผลงานเพลงครับน้องยูริ
ลูกพ่ออย่าท้อเด้อครับ
ลูกพ่ออย่าท้อเด้อเพลงนี้ฝากให้ผู้ใด
ฝากให้พ่อนะครับ
ให้พ่ออยู่ใส่ละลูก
อยู่บ้านครับ
โอ้ อะ ฝากให้คุณพ่อนะครับ
นั่งยองยอ อยู่บนต่อข้างหัวคันนาศอกข้างเขามือคีบของยา นั่นคือท่าประจำของพ่อ เครื่องแบบชาวนาเสื้อเปื้อนตมกางเกงบ่อซอ แต่ห่อหุ้มหัวใจพ่อ ให้อุ่นพอและท้อบ่เป็น ทุกข์บ่เว้น เหนื่อยบ่เป็นยากเข็นบ่กลัวแบกทุนต่ำทำเพื่อครอบครัว ความจนขัวเข้าหัวใจเส้น บ่มีปริญญาแต่สอนวิชา ฝากความลำเค็ญ บ่เขียนให้อ่านแต่ทำให้เห็น ฝึกลูกเป็นคนจริงพอ ห้ามเพียงหนึ่งข้อ บอกลูกพ่ออย่าท้อเด้อ พ่อบอกคำนี้เสมอ หากลูกเจอปัญหา มาจอ จำไว้ในอกเป็นมรดกจากชีวิตพ่อ บ่มีสร้อยทองของคอ แต่มีคำห้ามท้อกลองใจ ยังยิ้มให้ อุ่นในใจลูกทุกเวลาเก็บภาพเก่าเล่าความ เป็นมา ปลอบใจหลายยังยิ้มได้ สืบทอดความทนถึงความจนยังวนรอบใจ วันหนึ่งถ้าเผลอร้องไห้ จะรีบบอกใจ เราเป็นลูกพ่อ ห้ามเพียงหนึ่งข้อ บอกลูกพ่ออย่าท้อเด้อ พ่อบอกคำนี้เสมอ หากลูกเจอปัญหามาจอ จำไว้ในอกเป็นมรดกจากชีวิตพ่อ บ่มีสร้อยทองคล้องคอ แต่มีคำห้ามท้อกลองใจ ยังยิ้มให้ อุ่นในใจลูกทุกเวลา เก็บภาพเก่าเล่าความเป็นมา ปลอบใจหลายยังยิ้มได้ สืบทอดความทนถึงความจนยังวนรอบใจ วันหนึ่งถ้าเผลอร้องไห้ จะรีบบอกใจ ให้ไว้ลายพอ ขอบคุณครับ
พี่แดงเนี่ยคิดฮอดพ่อบ่อยู่พี่น้อง คิดฮอดพ่อบ่
อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ